มาแล้วครับ เลขเด็ดสายมู มูด้วยศรัทธา ได้เลขด้วยใจ วันนี้ผมนำเลขแห่งโชคลาภจากวัดสามบัณฑิตสำหรับวันที่ 16 ธันวาคม 2568 มาฝากทุกท่านครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับเลขไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ใครที่ศรัทธาตรงกันบุญสัมพันธ์ถึงกัน ขอให้เลขนี้ช่วยเสริมดวงเรียกโชคลาภเปิดเส้นทางรับทรัพย์ให้ทุกท่าน ครั้งนี้บอกเลยว่าสนุกมาก เพราะมีหลายองค์ให้ขอพรจริง ๆ อันดับแรกเมื่อผมจุดธูปขอพรแล้ว ผมจะใช้อุปกรณ์สุ่มว่าต้องใช้อุปกรณ์สุ่มตัวไหน องค์พญานาคมุกดา พญานาคสีขาวนาคีผู้ดูแลวัด สุ่มได้ธูปตัวเลขครับ ดังนั้นเลขเด็ดจากพญานาคีมุกดาได้แก่หมายเลข
เลขต่อไปครับ หลวงพ่อขาวหลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ของวัด เชื่อกันว่าท่านสามารถให้พรได้ทันใจ สุ่มได้ธูปตัวเลขเช่นเดียวกันครับ ได้แก่หมายเลข แต่ที่น่าตกใจธูปตัวเลขผมนำมาเองนะครับ แต่เลขออกมาใกล้เคียงกับของใครไม่รู้ที่มาจุดไว้ก่อนหน้านี้ครับ
ผมเหลือเห็นเซียมซีวางอยู่ครับ น่าจะมี100ไม้ได้ มันอดใจไม่ได้ครับ ขอเซียมซี2ตัวหน่อยครับ แต่ผมดันทำมันตกมา3ไม้นี่เลยครับ
ต่อไปครับ เลขจากองค์พญาครุฑที่มีอักขระเขียนไว้ที่ตัว คนทำงานราชการมักมาขอพรกัน สุ่มได้การ์ดตัวเลขครับ สับวนไป ได้แก่หมายเลข
สุดท้ายแล้วนะครับ แม่ตะเคียนสบายบาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นหญิงผู้ดูแลสมบัติของศาสนามาตั้งแต่สมัยอดีต และให้โชคลาภแก่ผู้ที่มาทำบุญ มีคนเคยถูกรางวัลที่1มาแล้วครับ สุ่มได้การ์ดตัวเลขครับ ได้แก่หมายเลข